สวัสดีค่ะ พบกับครูขวัญในรายวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้นะคะ เราก็อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 มีชื่อหน่วยว่างานประดิษฐ์ เราก็จะมาเรียนเรื่องประโยชน์ของการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ ตัวชี้วัดง 1.1 ป 2/2 ใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการทำงานอย่างเหมาะสมกับงานและประหยัด จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถบอกประโยชน์ของการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ได้ค่ะ เรามาทบทวนความรู้เมื่อคาบที่แล้วกันนะคะ ในเรื่องของสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันที่เป็นผลจากการออกแบบนะคะ นักเรียนก็สามารถบอกสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันที่เป็นผลงานจากการออกแบบได้อย่างถูกต้องนะคะ เรามาดูค่ะ ประโยชน์ของการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้นะคะ ข้อแรกเลยค่ะ ช่วยให้มีความสะดวกในการใช้งานตามลักษณะงานเช่นกรรไกรก็คือมีหลายชนิดทั้งชนิดที่ใช้กับกระดาษและใช้กับผ้าโดยเฉพาะนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการใช้กรรไกรตัดกระดาษนั่นเองค่ะเนี่ยลูกนะเช่นคนที่เปิดร้านเย็บผ้าแบบเนี้ยเย็บผ้าตัดเสื้อผ้าต่างๆนะคะทำแบบนี้นะคะ ใช้กรรไกรเพื่อตัดเสื้อผ้า ต่อไป2นะคะ ช่วยประหยัดเวลาในการทำงานเช่น ใช้กาวชนิดแท่งแทนกาวเปียกนะคะ แล้วก็ใช้น้ำยาลบคำผิดแทนการใช้ยางลบลบหมึกนะคะ อันนี้นะคะ น้ำยาลบคำผิดก็คือของเหลวสีขาวใช้ป้ายข้อความที่ผิด ถูกคิดค้นขึ้นเมื่อคริสตศักราช 1951 นะคะ นี่เป็นการใช้กาวชนิดแท่งสำหรับติดกระดาษนั่นเองค่ะ แต่ก็นี้ค่ะ น้ำยาลบคำผิดหรือลิปสติกนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ช่วยให้สิ่งของเครื่องใช้เป็นระเบียบในการทำงานเช่น ใช้แฟ้มในการจัดเก็บเอกสาร ใช้ชั้นวางที่สามารถเก็บแฟ้มได้หลายแฟ้มรวมกันนะคะ อันนี้เป็นการจัดแฟ้มเอกสารนะคะ แล้วก็เอาเอกสารผลงานต่างๆเนี่ยมาใส่ในแฟ้ม แล้วก็จัดให้เป็นระเบียบนะคะ ต่อไปนะคะ ช่วยทดแทนวัสดุธรรมชาติที่ใช้แล้วให้หมดไปได้นะคะ เช่น ใช้ถุงผ้าแทนถุงกระดาษนั่นเองค่ะถ้าเราใช้ถุงผ้าแทนถุงกระดาษเราก็สามารถนำถุงผ้ากลับมาใช้ได้อีกครั้ง เราก็สามารถนำไปซักแล้วก็กลับมาใช้อีก ถ้าเมื่อไรเราใช้อะไรคะลูก ถุงพลาสติกเราก็ใช้แล้วก็ทิ้งไปนะคะ แต่ถุงผ้าสามารถนำกลับไปซักและเอามาใช้ใหม่ได้นะคะ ต่อไปค่ะช่วยให้สิ่งของเครื่องใช้มีความทนทานสะดวกต่อการจัดเก็บและเคลื่อนย้ายเช่นใช้แก้วน้ำที่ทำจากสแตนเลสแทนแก้วน้ำที่ทำจากแก้ว ถ้าเป็นแก้วน้ำสแตนเลสหล่นก็ไม่แตกนะคะอาจจะเป็นแบบบุบนิดนึงแต่มันคงทนกว่าแบบแก้วแบบนู้นนะคะ ต่อไปช่วยให้เคลื่อนย้ายและจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้ได้สะดวกเช่นการออกแบบเก้าอี้พับเก็บได้หรือการออกแบบหมอนเป็นผ้าห่มในตัวอันนี้นะคะเป็นแบบ เก้าอี้พับเก็บได้เราจะเอาไปเที่ยวก็ได้พับเก็บบนรถก็ได้นะคะเคลื่อนย้ายได้สะดวกด้วย ไปนี้ค่ะหมอนเป็นผ้าห่มในตัวเป็นหมอนก็ได้เป็นผ้าห่มก็ได้แล้วก็ เวลาเก็บเนี่ยก็คือเก็บได้ง่ายนะคะแล้วก็กระชับพื้นที่ด้วยใช้พื้นที่ไม่เยอะค่ะ ต่อไปนะคะ ช่วยให้สิ่งของเครื่องใช้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเช่นการออกแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่าให้ดูดไม่ให้ไฟฟ้ารั่ว หรือการออกแบบเต้ารับพ่วงให้มีระบบตัดไฟเพื่อป้องกันไฟดูดและการออกแบบของเล่น เด็กนะคะแบบไม่มีเหลี่ยมคมเพื่อป้องกันการบาดเจ็บจากการเล่นของเล่นนะคะอันนี้นะคะเป็นเต้ารับพ่วงนี้นะคะก็นี่คือปลั๊กไฟนะคะปลั๊กไฟเรียกว่าปลั๊ก อันนี้นะคะของเล่นเด็กแบบไม่มีคมนะคะยิ่งตอนนี้เราก็ต้องรักษาความสะอาดให้ มากกว่านั้นก็คือเป็นช่วงโควิดใช่ไหมคะจะหยิบจับอะไรก็ต้องล้างมันล้างมือบ่อยๆนะคะนะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ ช่วยให้สิ่งของเครื่องใช้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นเช่นการออกแบบให้เสื้อผ้ามีรูปแบบสวยงามมากขึ้นแล้วก็ ออกแบบกล่องดินสอให้มีรูปแบบที่สวยงามและเหมาะสมกับการใช้งานนะคะและมี อุปกรณ์ หลายอย่างเลยค่ะนี่เป็นแค่ตัวอย่างเบื้องต้นนะคะอันนี้คือกล่องดินสอทุกคนมีกล่องดินสออยู่แล้วบางคนเป็นกล่องแบบนี้มี2ชั้น3ชั้นก็ว่าไปหรือบางคนเป็นกระเป๋าผ้าก็ได้ค่ะแบบรูดซิปนะลูกนะขวัญเคยเห็นนะลูกนะ นี่นักเรียนก็สามารถ นำประโยชน์นะคะจากการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ไปใช้ได้ให้ถูกต้องนะลูกนะ ต่อไปนะคะ นักเรียนก็จะได้ทำแบบฝึกหัดในหน้าที่129เรียนเสร็จไปเลยนะคะ หน้าที่129นะคะเอาคือให้นักเรียนเนี่ย โยงเส้นจับคู่สิ่งของเครื่องใช้กับประโยชน์ใช้สอยให้ถูกต้องนะคะด้านซ้ายก็จะเป็นรูปด้านขวาก็จะเป็น คำบอกว่าเราใช้ทำอะไรบ้างอันแรกนะคะใช้สำหรับซักเสื้อผ้าใช้สำหรับใส่อาหารใช้สำหรับวัดระยะ ใช้ทำความสะอาดฟันแล้วก็ใช้สำหรับหุงข้าวอะไรก็ โยงเส้นให้ถูกต้องนะคะโยงด้วยไม้บรรทัดนะลูกนะทำให้เรียบร้อยนะคะทีนี้ใครที่ทำเสร็จแล้วก็ส่งมาทางไลน์ส่วนตัวครูขวัญได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ ครูขวัญขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ